สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับ ที่เพจวงในไทยลีกนะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ แอด แอท วันสปอร์ต ด้วยครับ เจอกันแบบนี้ก็คือจะคุยเรื่องบอลไทยนะฮะ ผมมาคือคุยบอลไทยแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์เกมหรือว่าข่าวสารต่างๆนะครับในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะยังไม่เปิดแต่ว่าก็มีการกันตลอดนะครับสำหรับการเสริมทีมการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆครับ วันนี้เรื่องที่ว่าจะมาคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นของการที่มีทีมนะครับกำลังจะยุติการส่งทีมเข้าแข่งขันนะฮะเป็นทีมระดับลีกสองก็ต้องบอกออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมก็คงจะระบุชื่อทีมออกไปเลยไม่ได้ครับเพราะว่าในเมื่อ อาทางสโมสรเขายังไม่ได้ประกาศเองนะครับถ้าไปพูดก่อนว่าเป็นทีมไหนมันก็คือเหมือนกับการกล่าวหานะฮะอาจจะเป็นการสร้างความเสียหายได้เพราะฉะนั้นก็อาจจะพูดถึงที่มาที่ไปและสาเหตุดีกว่านะครับ ทีมที่ว่าเนี่ยนะครับก็ อาจจะไม่ใช่แค่ทีมเดียวผมจะกล่าวถึงทีมทีมหนึ่งนะที่กำลังมีโอกาสสูงมากที่จะไม่ได้ไปต่อแม้ว่าทีมนี้จะยื่นการส่ง Club Licensing ตาม deadline ก่อนเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ตามนะครับคือการยื่น Club Licensing เนี่ยมันก็จะมีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะครับก็จะมีเรื่องของสนามเรื่องของ Facility ต่างๆเรื่องของ Financial นะฮะการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของการเคลียร์สัญญาต่างๆกับนักเตะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละทีมก็ส่งกันไปบางทีมก็อาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ทางสมาคมฟุตบอลทางไทยลีกก็สามารถที่จะชี้แนะนะครับเพื่อจะปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่สามารถปรับปรุงได้นะครับส่วนในบางทีมที่ยื่นไม่ครบ ไม่ไม่ยื่นครบทั้งสามอย่างเนี้ยนะครับก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าสามารถที่จะอารมณ์อร่วยกันได้แค่ไหน ส่วนทีมที่ผมบอกว่าอาจจะมีการประกาศเลิกส่งทีมแข่ง แล้วก็เตรียมที่จะไปทำทีมใหม่นะครับเปิดบริษัทใหม่ส่งแข่งใน Thailand Amateur League หรือว่า ที เอ คือต้องบอกว่าสมัยนี้การทำทีมแล้วก็ขึ้นชั้นมาเล่นในลีกอาชีพมันง่ายกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนเนี่ยมี ที ห้า ก็คือ ที เอ ปัจจุบันนะครับทำทีมเสร็จแข่งขันขึ้นมาปั๊บมาอยู่ใน ที สี่ แล้วก็ขึ้นมาถึง ที สาม แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มี ที สี่ แล้วจาก ที เอ ปั๊บขึ้นมา ที สาม ได้เลยเพราะฉะนั้น การยุบทีมไปแล้วก็ตั้งทีมใหม่อาจจะเป็น โอกาสที่ดีในการที่จะสร้าง กลุ่มใหม่นะครับสร้างนักเตะใหม่อะไรต่างๆคือที่มาที่ไปของปัญหาที่ทีมเขาจะยุบเนี่ยอย่างแรกก็คือเรื่องของการที่มีคดีความฟ้องร้องกับนักเตะต่างชาตินะครับและปรากฏว่าฟีฟ่าเนี่ยสั่งตัดสินให้กับนักเตะเป็นผู้ชนะสโมสรต้องมีการจ่ายเงินชดเชยจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาค่า เหนื่อยที่ค้างบวกกับเบี้ยเพิ่มนะครับเป็นดอกเบี้ยอีกประมาณหนึ่งเป็นตัวเลขที่สูงทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของภาษีนะฮะที่ถูกเรียกเก็บย้อนหลังจากทางกรมสรรพากร อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นตัวเลขหลายล้านหลายสิบล้านนะครับ สโมสรเองเป็นนิติบุคคลนะฮะการที่จะ ปิดบริษัทไปเลยนะครับก็จะทำให้การไปเรียกร้องภาษีย้อนหลัง กับทางบริษัทนิติบุคคลเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ไม่ไม่ครบถ้วนทั้งหมดอ่าก็อาจจะอยู่ที่เงินทุนจดทะเบียนเรื่องนี้ข้อกฎหมายต่างๆผมไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้รายละเอียดนะครับก็เป็นว่าทีมเนี้ย ความเคลื่อนไหวล่าสุดนักเตะในทีมมีการ โยกย้ายออกไปคือเขาเซ็นนักเตะสัญญาเนี่ยนะครับจบฤดูกาลเท่านั้นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับพอจบซีซั่นก็มาคุยว่าคนไหนจะต่อสัญญาคนไหนไม่ต่อก็ย้ายหาทีมใหม่จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วทีนี้พอจบฤดูกาลล่าสุดปั๊บนักเตะทั้งทีม ก็คือไม่มีพันธสัญญากับทีมแล้วแล้วก็มีคนที่โยกย้ายไปอยู่กับทีมอื่นๆเนี่ยเป็นสิบกว่าคนแล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังอยู่ปัจจุบันก็ยังไม่รู้อนาคตตัวเองยังไม่มีการชี้ความชัดเจนว่าจะต่อหรือไม่ต่อ ถ้ามีสโมสรติดต่อเข้ามาพวกนี้เขาก็สามารถไปคุยกับทีมอื่นได้เลย แล้วก็เอเจนต์นะครับคนที่ทำงานเสนอเป็นนายหน้านักเตะก็มีการเสนอนักเตะเข้าไปตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ปรากฏว่าคำตอบที่ได้รับมาคือยังไม่มีนโยบายในการเซ็นนักเตะเข้ามาเพิ่ม คือตอนนี้ทีมนักเตะไม่มีสักคนเลยแต่ว่าบอกว่าไม่มีนโยบายการเซ็นเข้ามาเพิ่มแล้วก็มาเจอเรื่องของสภาพเรียกว่าปัญหาทางการเงินอะไรต่างๆนี่อีกนะฮะก็เดี๋ยวรอดูประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสรดีกว่าเพื่อไม่เป็นการกล่าวหาเขานะครับว่าจะส่งแข่งต่อได้หรือไม่อย่างไร นะแล้วถ้าเกิดส่งแข่งต่อไอ้เรื่องที่ต้องเคลียร์ต่างๆเนี่ยก็โหเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับก็ไม่ว่าว่าเขาน่าจะไปส่งแข่ง ที เอ นะครับทำทีมใหม่ทำบริษัทใหม่เปิดบริษัทใหม่อ่าอันนี้ก็รอดูกันต่อไปส่วนเคสต่อมาที่ทางทีมงานบอกอยากให้ผมพูดเลยก็คือเรื่องของดีลต่างชาติที่เป็น Talk of the Town ประมาณนึงในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับสองคนที่ถูกกล่าวถึงมากๆแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบนั่นก็คือ แดเลนะฮะอดีตศูนย์หน้าของเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็อีกคนคือจอห์นบาโจ ผมขอพูดถึงเรื่องแดเลก่อนเพราะว่าเรื่องนี้พูดง่ายกว่านะครับสรุปง่ายกว่า ก็คือแดเล เขามีการพูดคุยกับสโมสรก่อนหน้านี้สองทีมนั่นก็คือเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดแต่อันนั้นดีลไม่จบนะครับต่อมาก็เป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดซึ่งล่าสุดเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ล้มเลิกการเจรจาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีการเจรจากันอีกต่อจากนี้ด้วยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เดเลยังไม่มีทีม สาเหตุของการที่ยังไม่มีการตกลงสัญญาตรงนี้ผมจะพูดในประมาณที่สามารถพูดได้แล้วก็ไม่ไปทำให้เขาเสียหายนะครับคือเป็นเรื่องของการตกลงการรับเงินเดือนแล้วก็ค่าเซ็นสัญญาอีกจำนวนหนึ่งซึ่งทางเชียงใหม่ยูไนเต็ด เป็นตัวเลขที่สูงเกินไป คุยกันต่อก็คงจะ คุยกันไม่เข้าใจคุยกันไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นเขาก็เลยล้มดีลไปก็คล้ายๆกับเคสที่เมืองกาญจน์เองก็ล้มแผนไปแล้วก็ไปเซ็นเอานักเตะบราซิลเข้ามาใหม่สามคนเลยนะครับสามคนก็เราก็รู้กันอยู่แล้วมีไคออนมีเลโดอาซัมซาวแล้วก็โชนาธานเฮสอันนั้นเขาปิดดีลครบหมดแล้วนะครับส่วนเคสของแดเลมาคุยกับเชียงใหม่ก็ไม่จบทีเนี้ยแดเลต่อจากเนี้ยก็จะยากหน่อยในการที่จะหาทีมเพราะว่าในไทยลีกเองต่างชาติก็เซ็นกันเกือบจะครบทุกทีมแล้วนะฮะกับตัวเลขที่ทางแดเลและก็ตัวแทนเรียกมามันก็สูงมากๆดีไม่ดีเราได้เห็นแดเลในฟุตบอลสโมสรอาชีพของไทยในฤดูกาลใหม่ก็เป็นไปได้สูงนะครับอ่ะแดเลเนี่ยผมสรุปง่ายจบประมาณนี้คือถ้าเขาไม่ยอมลดลงมานะฮะกับการเจรจากับทีมอื่นนะครับนอกเหนือจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดถ้าเขาไม่ยอมลดลงมาโอกาสที่เขาจะเล่นในไทยต่อยากมากและคงจะต้องไปเล่นต่างประเทศหรือว่ากลับบราซิล อ่ะส่วนจอห์นบาโจ้นะครับ ผมกำลังพยายามนึกในใจเรียบเรียงก่อนว่าอันไหนที่สามารถจะเปิดเผยได้เอาเป็นว่าจอห์นบาโจ้เนี่ยยังคงอยู่กับสุโขทัยนะครับ ยังคงอยู่กับสุโขทัยและเขามีสัญญาโดยที่ในสัญญาเนี่ยระบุเอาไว้ว่า ระยะเวลาสัญญาจะไปจบคือ November ก็คือเดือนพฤศจิกายน or end of season หรือจบฤดูกาล นะครับสุโขทัยเซ็นสัญญากันไว้แบบนี้ ก็คือกว้างๆรวมๆไว้นะครับว่าไม่รู้ว่าไทยลีกจะจบเมื่อไหร่อันนี้คือเซ็นกันไว้แล้วก็จบพฤศจิกาแต่ว่ามีเพิ่มเติมไปว่าหรือจบฤดูกาลหรือจบฤดูกาลก็คือข้ามปีไปปีหน้า ทีนี้ มีทีมสนใจจอมบาโจ้แล้วก็มีการยื่นข้อเสนอมาอย่างจริงจังก็คือทางราชบุรีมิตรผล ส่วนกรณีหนองบัวพิชยะที่น้าช่วยสมชายโชบุญชุมยังคุมอยู่ก็มีการพูดคุยทางโทรศัพท์สนใจกันแต่ยังไม่มีการยื่น offer นะครับจนตอนนี้เนี่ย ทางสุโขทัยได้โค้ชใหม่เข้ามาเป็นเดนิสอามาโตเดนิสอามาโตเขามี ความชัดเจนปรัชญาของเขาคือเขาต้องการคนที่มีใจอยากอยู่กับทีมถ้าใครอยากย้ายหรือว่ามีแนวโน้มว่าไม่อยากเล่นให้กับทีมเนี้ยเขาไม่เอานะครับ เดนิสอามาโตถึงก็บอกว่าคือถ้าเกิดเขาจะย้ายถ้าเขายังหาทีมไม่ได้ยกเลิกเขาไปเลยได้ไหมยกเลิกสัญญาไปเลยนะฮะทีนี้ถ้ายกเลิกสัญญามันก็จะมีเรื่องการจ่ายเงินชดเชยนู่นนี่นั่น จอมบาโจ้เนี่ย ว่ากันว่า เขาเรียกเงินเดือนจากสโมสรที่เข้ามาเจรจาสูงทีเดียวนะครับตัวเลขคงไม่ต้องไประบุอ่าเพราะมันเป็นเรื่องของการพูดคุยของเขาว่าเงินเท่าไหร่อันนี้เราจะไม่ไปยุ่งแล้วกัน แล้วก็มีค่าเซ็นอีกจำนวนหนึ่งค่าเซ็นเนี่ยก็เป็นเลขเจ็ดหลักนะครับ ค่าเซ็นเป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วการซื้อขายการเซ็นสัญญานักเตะเขาจะมีค่าเซ็นอยู่ด้วยซึ่งก็จะมีค่าเอเจนต์ที่ไปแลกอาจมีแยกต่างหากหรืออาจจะมีไปไปหักจากตัวค่าเซ็นนี่แหละนะครับทีเนี้ย สุโขทัยก็เตรียมที่จะเซ็นนักเตะต่างชาติเข้ามาสามคนเลย คือจอมบาโจ้ไม่อยู่ในแผนแล้วแต่ถ้าเกิดจอมบาโจ้ยังหาทีมย้ายไม่ได้จอมบาโจ้ก็ต้องกลับมาซ้อม ถ้าเกิดไม่มีทีมเล่น ว่ากันว่าตอนนี้เขาอาจจะเซ็นแบบบอสแมนก็คือเขาติดต่างว่าไอ้สัญญาที่ว่า November or end of season เนี่ยเขาจะถือว่าจบแค่พฤศจิกายนนี้ซึ่งถ้าเกิดพฤศจิกายนนี้หมายความว่าเดือนพฤษภาคมเนี้ยเขาสามารถจะเซ็นล่วงหน้ากับทีมอื่นได้ แล้วก็มีการรู้สึกตั้งข้อสงสัยว่าหรือเขาจะเซ็นกับทีมอื่นไปแล้วเพราะว่าเวลาทีมยื่นเข้ามาก็ปรากฏว่าก็ไม่รับก็เจรจาแบบให้เหมือนกับต่อรองไม่ไหวนะฮะถ้าสมมุติว่าเลขแรกเขายังคงอยู่กับสุโขทัยโดยที่สุโขทัยเซ็นนักเตะต่างชาติมาและไม่ลงทะเบียนจอมบาโจ้ลงแข่งขัน แล้วเขาก็จะย้ายไปอยู่กับทีมใหม่ในเลขสอง เหตุผลเพราะว่าเลขแรกตอนนี้ทีมที่เขาอาจจะอยากจะจะย้ายไปอยู่ด้วยเนี่ยมีตัวต่างชาติเต็มแล้วเต็มโควต้าแล้ว นั่นก็คือเขาต้องซ้อมอยู่กับสุโขทัยแบบไม่ได้ลงเล่นไปครึ่งเลกไปหนึ่งเลกนะฮะครึ่งฤดูกาล แล้วก็จะไปอยู่กับทีมใหม่แบบที่เป็นการล้างสนามอันนี้ก็ต้องวัดใจกันดูว่าจะเลือกแบบไหนนะครับแต่ว่าสุสุสุโขทัยเนี่ยชัดเจนตรงที่ว่า ภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ถ้าเกิดยังหาทีมใหม่ไม่ได้ยังดีลกันไม่จบนะฮะเขาก็จะต้องมาซ้อมกับทีม อ่าเข้าสู่ช่วง pre-season ในลักษณะที่ว่าเดนิสอามาโต้ก็บอกแล้วไม่เอานะครับ คือมาก็มาซ้อมอ่ะแต่ไม่ใช้นะครับไม่ส่งลงทะเบียนลงเล่นด้วยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสุดท้ายคงจะต้องหาทางจบด้วยการขายออกไปให้ได้หรือถ้าเกิดมันจะมาเรื่องแดงก็คือถ้าเกิดสโมสรไปตกลงกับอีกสโมสรหนึ่งได้คือไม่ต้องผ่านเอเจนต์อ่ะคุยกันเองตกลงกันเลยเนี่ย ว่าจะขายแล้วเกิดว่า ย้ายไม่ได้เพราะว่าไปเซ็นกับทีมอื่นไปแล้วตรงนั้นเรื่องมันจะแดงออกมา แล้วคนที่จะลำบากก็คือบาโจเองนะครับ อ่าอันนี้ก็เขาอาจจะต้องรอต้องดูวัดใจกันคือผมพูดถึงกว้างๆแล้วกันว่านักเตะต่างชาติเนี่ยถ้ามีเอเจนต์ที่เป็นเอเจนต์ต่างชาติที่ทำงานเองไม่ได้ผ่านตัวแทนของไทยไม่ได้ผ่านการใช้ใบมอบอำนาจ เอเจนต์ต่างชาติไม่ค่อยเข้าใจระบบวัฒนธรรมของไทยเราเท่าไหร่คือเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไง อย่างยกตัวอย่างดีลที่ดีเนี่ยที่จบได้เร็วอย่างเช่นเดนิสเดนิสมูริโลไปอยู่ชลบุรีใช้เวลาคุยกันสองวันจบ นะฮะหรือว่าไคออนไปอยู่เมืองกาญจน์ใช้เวลาคุยกันวันสองวันจบ อันนี้คือใช้ตัวแทนจากไทยมาช่วยคุยแล้วก็ดีลกันจบเรียบร้อยในระยะสั้นไม่มีการเรียกสูงคุยปั๊บตัดสินใจได้ปุ๊บนะฮะไม่ต้องให้คนมาผ่านตัวกลางหลายคนนะครับส่งหนังสือสัญญาไปให้ดูปั๊บโอเคเซ็นปั๊บย้ายเลย อ่าแต่ว่าจะมีบางส่วนที่เอเจนต์เนี่ย ปล่อยให้คนไทยทำก็จริงนะครับแต่ว่าคนไทยไม่สามารถตัดสินใจให้ให้ได้พอคุยกันเสร็จปั๊บส่งให้เอเจนต์ต่างประเทศดูเอเจนต์ต่างประเทศก็ตีกลับมาเรียกเรียกใหม่นู่นนี่นั่นมันเลยไม่จบสักทีอย่างเคสแดเลหรือเคสบาโจก็อาจจะคล้ายๆกันแบบนี้คือคนที่มีอำนาจตัดสินใจไม่ได้ลงมามามาคุยเองนะครับผ่านตัวแทนตัวแทนก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ นะครับก็เลยเป็นปัญหาระยะที่มันทำให้มันยืดมันมันเอ่อเรียกว่า ทำให้ไม่เกิดความชัดเจนในทีมว่าจะเอาใครเข้ามาแล้วคนนี้จะออกเมื่อไหร่ นะฮะอย่างแดเลเดชัดเจนคือออกจากเมืองทองแน่แต่ว่าจะหาทีมใหม่ไม่ได้เอานะครับอ่ะวันนี้ก็ความเคลื่อนไหว ประมาณนี้นะครับแนวแบบ Exclusive หน่อยนะฮะก็สามารถติดตามกันได้เป็นประจำนะครับกับผมแมนโกศินทร์ครับที่เพจวงในไทยลีกและทาง ไลน์ แอด แอท วันสปอร์ต นะครับถ้าชอบแนวนี้นะครับก็ติดตามกันได้เป็นประจำนะฮะอย่าลืมกดสมัคร ไลน์ แอดมาด้วย แอท วันสปอร์ต นะครับผมแมนโกศินทร์ขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่ ผมบอกวันที่ที่จะลงคลิปก่อนละกันจันทร์พุธและศุกร์นะฮะสามวัน วันพุธจะมาแบบสั้นๆวันจันทร์กับศุกร์อาจจะมีเรื่องเล่ายาวหน่อย วันนี้ผมขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ